สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Google Form นะครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกท่านนะครับล็อกอินเข้า Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ เราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ให้ไปที่แอป Candy Box นะครับจุด9จุด เสร็จแล้ว scroll ลงมาครับ เลือกฟอร์ม เมื่อคลิกเลือกฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปสร้างฟอร์ม สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้ามันเข้ามาฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เราสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ docs.google.com/forms นะครับ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการสร้างที่มันมี template อยู่แล้วครับ สามารถคลิกที่ Gallery Template ได้เลย และเลือกนะครับ ตามตัวอย่างจะเป็นข้อมูลการติดต่อ การตอบกลับร่วมกิจกรรม คำเชิญงานเลี้ยง และมีอีกหลายๆส่วนนะครับ หลังจากนั้นผมจะแนะนำนะครับ วิธีการสร้างฟอร์มล่าสุดก็คือตัวนี้ครับ คลิกที่ว่าง หลังจากนั้นครับฟอร์มไม่มีชื่อนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นการสร้างฟอร์มนะครับ ให้คลิกรับทราบ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่าเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ในเวอร์ชันที่อัปเดตปี 2021 นะครับ ตรงนี้เมนูจะมีคำถาม การตอบกลับ การตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนคลิกที่การตั้งค่าก่อน ตามตัวอย่างผมจะทำส่วนที่ 1 เป็นแบบทดสอบ ส่วนที่ 2 จะเป็นแบบประเมินนะครับ ผมก็เลือกเปลี่ยนให้เป็นแบบทดสอบ การตอบกลับครับ เมื่อส่งคะแนนผมอยากจะรู้ทันทีเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมจะดูข้อที่ตอบผิด ข้อที่ตอบถูกและค่าคะแนน ค่าคะแนนเริ่มต้นเลือกเป็น0ครับ การตอบกลับตรงนี้ครับ ผมจะรวบรวมที่อยู่อีเมลครับ เลือกเปิดไว้ อนุญาตให้แก้ไขคำตอบ ผมไม่เปิดนะครับจำกัดการตอบให้ตอบได้1ครั้ง ในส่วนต่อมางานนำเสนอตรงนี้ครับ เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยว่า เราจะแสดงแถบความคืบหน้าหรือเปล่า ตรงนี้ผมจะเปิดนะครับ ผมอยากให้รู้ว่าอยู่ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ตรงนี้ถ้าเราเวลาทำข้อสอบเยอะๆ เราต้องการสลับเปลี่ยนคำถาม ให้เลือกติ๊กตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับ หลังจากที่ส่งจะมีข้อความว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว ตัวนี้เราจะแสดงลิงก์การตอบกลับ เราจะให้ดูผลไหม ตรงนี้ผมเลือกปิดไว้ทั้งหมดนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นแบบฟอร์มกับการเริ่มตั้งคำถาม ผมจะไม่เปลี่ยนค่าอะไรนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับ เราไปที่แถบเมนูคำถามครับ ชื่อฟอร์มผมจะตั้งชื่อเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนน หลังจากนั้นครับ ให้เอาเมาส์คลิกที่ฟอร์มไม่มีชื่อ มันจะทำการเปลี่ยนชื่อตามหัวข้อให้อัตโนมัติ หรือเราสามารถตั้งชื่ออื่นก็ได้ ตรงนี้ครับมันจะเซฟเก็บไว้ในไดรฟ์ให้อยู่ในไดรฟ์ของฉัน ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนพื้นที่ในการเก็บโฟลเดอร์ ถ้าต้องการให้มองเห็นง่ายกดติดดาวไว้เลยครับ ข้อสำคัญตอนนี้ทุกครั้งที่มีการกรอกจะต้องล็อกอินอีเมลเข้ามาก่อน ในส่วนต่อมาครับ เราจะมาเริ่มสร้างข้อคำถาม ตามตัวอย่างผมจะทำ2ข้อนะครับ ข้อที่ 1 2บวก1เท่ากับ หลังจากนั้นรูปแบบตรงนี้ครับ ถ้าเป็นข้อความนะครับ เราจะเลือกเป็นคำตอบสั้นๆ หรือเป็นย่อหน้า ในส่วนต่อมา ถ้าเป็นข้อคำถามพวก multiple choice ต่างๆนะครับ เราจะนิยมใช้เป็นหลายตัวเลือกนะครับ ช่องทำเครื่องหมายเราสามารถเลือกได้มากกว่า 1 คำตอบ เสร็จแล้วเลื่อนลงเป็น drop down นะครับ เราสามารถเลือกคำตอบถูกได้ 1 ข้อ หลังจากนั้นครับ ถ้าเราต้องการอัปโหลดไฟล์ขึ้นไป คลิกอัปโหลดไฟล์ ในส่วนต่อมานิยมใช้ในการทำแบบสอบถาม ก็คือสเกลเชิงเส้น ตารางตัวเลือกหลายข้อ ตารางกิจช่องทำเครื่องหมาย ในส่วนนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำในส่วนที่ 2 และส่วนสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการทำวันที่และเวลา ขั้นตอนต่อไปครับ ผมจะเลือกเป็นหลายตัวเลือก เสร็จแล้วตัวเลือกผมจะเลือกหมายเลข1เสร็จแล้วมันจะมีการคิดคำนวณให้อัตโนมัติว่าข้อต่อไปคุณจะเลือก 2 3 4 5 หรือเปล่า ผมจะเลือกเพิ่มทั้งหมด มันจะเพิ่มมาให้อัตโนมัติในตัวเลือกคำตอบ เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการทำแบบทดสอบนี้ให้ต้องตอบก็เปลี่ยนจากสีเทาให้เป็นสีตามแบบฟอร์ม ก็คือเป็นจำเป็น หลังจากนั้นเรามาสร้างเฉลยกันนะครับ คลิกที่เฉลยคำตอบ เลือก 3 ตรงนี้ผมจะให้ 2 คะแนน เราสามารถให้ได้หลายคะแนนนะครับ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น ข้อต่อมารูปแบบผมจะทำเหมือนกันนะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวก 2 นะครับ 2บวก 1 เท่ากับ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจาก multiple choice นะครับ ให้เป็นเติมคำตอบ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำตอบสั้นๆ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เลือกจำเป็นเหมือนเดิม หลังจากนั้นคลิกที่เฉลยคำตอบ ข้อที่ถูกต้องตรงนี้ครับผมใส่เป็น 3 คะแนน ข้อที่ถูกต้องตรงนี้ให้เพิ่มคำตอบถูก2บวก1ผมใส่เป็นเลข 3 หลังจากนั้นถ้ากรณีตอบ 1 2 4 5 6 หรือเลขอื่นๆ ผมจะให้เป็น0คะแนนทันทีก็คือทำเครื่องหมายคำตอบอื่นๆทั้งหมดว่าไม่ถูกต้องนะครับมันจะตรวจให้อัตโนมัติเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น ตามตัวอย่างผมจะทำส่วนที่ 1 เป็นแบบทดสอบจำนวน 2 ข้อ หลังจากนั้นต่อไปครับผมจะแบ่งแยกส่วนในกรณีถ้าผมทำแบบทดสอบถามเด็กนักศึกษาและในส่วนต่อมาผมอยากถามความพึงพอใจเกี่ยวกับการสอบครั้งนี้ ผมจะเลือกตรงนี้ครับ เพิ่มส่วน เมื่อคลิกที่เพิ่มส่วนเสร็จเรียบร้อยครับตรงชื่อส่วน พิมพ์เป็นแบบ ประเมิน ความพึง พอใจ เสร็จแล้วกด เพิ่มคำถาม ในส่วนของทำแบบประเมินความพึงพอใจครับตามที่นิยม นะครับเราจะถาม ความ พึง พอใจ ผมจะใส่แยกเป็นด้านนะครับด้านเนื้อหา ในส่วนนี้มันจะจัดรูปแบบให้อัตโนมัติว่าเป็นตารางตัวเลือกหลายข้อตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นสเกลเชิงเส้นนะครับเพราะเราจะถามอยู่ 5 ระดับก็คือ 1 จะเป็นน้อย ที่สุด 2 จะเป็นมาก 3 จะเป็นปานกลาง 4 จะเป็นมากและ 5 จะเป็นมาก ที่สุด หลังจากนั้นติ๊กเป็นจำเป็น ในส่วนต่อมาผมจะถามเหมือนกันครับผมเลือกทำสำเนามาได้เลย จากเนื้อหาผมเปลี่ยนเป็นด้านเวลา ทำสำเนาอีกหนึ่งข้อหลังจากนั้นด้านเวลาผมจะเปลี่ยนเป็น ด้าน การใช้งาน ตามตัวอย่างผมจะทำไว้ 3 ข้อส่วนมากแบบประเมินที่เรานิยมใช้จะมีอีกหนึ่งข้อก็คือเพิ่มคำถาม เสร็จแล้วตรงหลายตัวเลือกครับเราจะเลือกเป็นประเภทย่อหน้าที่เรานิยมใช้จะเป็นข้อเสนอแนะอื่นๆตรงนี้ครับข้อเสนอแนะอื่นๆผู้ตอบจะตอบก็ได้หรือไม่ตอบก็ได้ตรงจำเป็นต้องเป็นสีเทาก็คือปิดไว้นะครับเสร็จแล้วสังเกตดูตรงความประเมินความพึงพอใจเราจะไม่เลือกเฉลยคำตอบ ถ้าเราต้องการดูตัวอย่าง ให้คลิกที่ไอคอนรูปตา ก็คือแสดงตัวอย่าง สังเกตมันจะขึ้นคำว่า View Form ด้านท้าย แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของแบบฟอร์ม เราสามารถแก้ไขได้ ตรงนี้จะขึ้นคำว่า Edit ขั้นตอนต่อมาลองไปดูตัวอย่างนะครับ ว่าผู้ที่จะเห็นในการทำแบบทดสอบจะเห็นเป็นอย่างไร คลิกออกมาจะเป็น View Form ตรงนี้นะครับ จะแบ่งส่วนที่ 1 ก็คือเป็นแบบทดสอบ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นการทำนะครับ แบบประเมินความพึงพอใจ หลังจากนั้นครับ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการส่งฟอร์มตัวนี้ไปใช้งาน ให้คลิกที่ปุ่มส่งครับ เสร็จแล้วมันจะมีการส่งที่ส่งผ่านอีเมล ส่งผ่านเป็นลิงก์ แล้วก็เราเป็นการฝังโค้ด HTML นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นลิงก์นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะติ๊กให้ทำ URL สั้นลง เสร็จแล้วกดคัดลอก ตามตัวอย่างผมจะเปิดที่แท็บใหม่นะครับ เปิดอีก1 user เป็นหน้าต่างไม่ระบุตัวตน Ctrl V กด Enter ตรงนี้เขาจะให้ล็อกอินเข้าใช้งาน เราก็กรอกล็อกอินเข้าใช้งานได้เลย ตามตัวอย่างผมจะลองวางดูนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ผู้เข้าทดสอบจะเห็นแบบนี้ ผมก็ก๊อปอีเมลเข้ามา กดวาง เสร็จแล้วตรงนี้ครับ2บวก1ผมจะเลือกผิดเป็น 2 และ2บวก1ข้างล่างผมจะใส่คำตอบถูกเป็น 3 คลิกถัดไป เสร็จแล้วตรงนี้ผมจะประเมิน 3 4 5 ข้อเสนอแนะอื่นๆ กรอกข้อความเข้าไปครับ เสร็จแล้วเมื่อผู้ทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยกดส่งได้เลยครับ หลังจากนั้นผู้ทำแบบทดสอบจะดูคะแนนได้ครับ ว่าถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อได้ทั้งหมด 3 จาก 5 คะแนน สกอร์ลงมาแบบประเมินตอบอะไรไปบ้าง ในส่วนนี้จะเป็นของผู้ที่มาทำแบบทดสอบ ขั้นตอนต่อมามาดูหน้าเจ้าของแบบฟอร์มจะเห็นอะไรบ้างครับ ตรงนี้เมื่อทำเข้าไปจะมีผู้ทำแบบทดสอบมา1นะครับ คลิกที่การตอบกลับ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับ ข้อมูลสรุปก็คือสามารถดูค่าเฉลี่ย ค่ามัธยฐาน ช่วงคะแนน เสร็จแล้วเราสามารถดูแยกเป็นคำถามได้ในแต่ละส่วน สามารถคลิกดูแยกเป็นรายการแต่ละคนได้ ในส่วนนี้ครับ ถ้าเรารวบรวมอีเมลเสร็จแล้วเราต้องการประกาศคะแนนก็คลิกประกาศคะแนนได้เลย หลังจากนั้นครับ ถ้าเราต้องการดูข้อมูลเชิงลึก ให้คลิกที่ดูคำตอบในชีต ตัวนี้จะไปลิงก์กับ Google Sheet นะครับ ในส่วนนี้ เมื่อเราเปิด Google Sheet ขึ้นมาจะประทับตาเวลาไว้ครับ รวบรวมที่อยู่อีเมล มีคะแนน มีการเลือกคำตอบถูก คำตอบผิด และมีความพึงพอใจ ตรงนี้ครับ ถ้าเราเลือกเป็นความพึงพอใจที่เป็น Rating Scale ครับ มันจะเป็นตัวเลข 1-5 ตัวนี้เราสามารถไปวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติขั้นสูงต่อไปได้ ในส่วนนี้ครับ หวังว่าการแนะนำการใช้งาน Google Form ในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ